เรียกได้ว่าหลุดกันมาทั้งยวงครับสำหรับข่าวของ All New Toyota Alphard ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ รูปที่คุณผู้ชมได้เห็นครับ คือรูปที่หลุดออกมาจากโรงงานจริงๆแล้วนะครับ และก็สามารถยืนยันได้ครับคุณผู้ชมว่า All New Toyota Alphard ใหม่ในเจเนอเรชันนี้ครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเรามองจากรูปที่หลุดออกมานี้ครับคุณผู้ชมเราจะเห็นหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรครับแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมมันเป็นโฉม All New เนาะหรือว่า Generation ใหม่ครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือทางสื่อยานยนต์หลายๆประเทศครับคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนครับและก็ตามสไตล์โตโยต้าครับคุณผู้ชมเปิดตัวก่อนแต่ก็ยังไม่ได้พร้อมขายนะครับเราอาจจะเห็นรถคันจริงในโชว์รูมในช่วงเดือนพฤษภาคมและการเห็นรถคันจริงเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะในญี่ปุ่นก่อนนะครับพวกเราชาวไทยครับอาจจะได้เห็นรถคันจริงในช่วงงานมหกรรมยานยนต์ปลายปีเลยก็ได้นะครับสิ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากรูปลักษณ์หน้าตาที่เปลี่ยนไปแล้วครับเครื่องยนต์ของ All New Toyota Alphard ใหม่นี้ครับถึงมันจะเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ก็เถอะแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ Alphard ในเจเนอเรชันนี้ครับจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแบบ Direct Injection สี่ สูบแถวเรียง สองจุดสี่ ลิตรให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าและก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตรรวมถึงเครื่องยนต์ตัวนี้ครับจะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวหน้าที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตรและมอเตอร์ตัวหลังครับให้กำลังอยู่ที่ แปดสิบจุดสอง แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตรพละกำลังรวมทั้งหมดครับคุณผู้ชมสำหรับ All New Toyota Alphard ในเจเนอเรชันใหม่นี้ครับจะมีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชม All New Toyota Alphard ในเจเนอเรชันที่ สี่ ครับมีการปรับปรุงครั้งสำคัญอย่างแพลตฟอร์มใหม่นั่นก็คือแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ นั่นเองครับจริงๆแล้วแพลตฟอร์มที่เรียกว่าแพลตฟอร์มใหม่เนี่ยเขาใช้กันมาหลายรุ่นแล้วนะครับทาง Toyota ก็ถือโอกาสดีครับ Alphard ในเจนใหม่ก็เลยเปลี่ยนแพลตฟอร์มซะเลยแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมรถระดับผู้บริหารของ Toyota ขนาดนี้ครับต้องจัดเต็มเรื่องฟีเจอร์และก็ออปชันอย่างแน่นอนครับ Toyota Alphard ในเจเนอเรชันนี้ครับจะมีการทำงานควบคู่กับระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ และระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นี้ครับคุณผู้ชมจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับทุกรุ่นย่อยด้วยครับข่าวออกมาหนาหูขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมมหกรรมยานยนต์ที่กำลังจะมาถึงในช่วงปลายปีครับเราอาจจะต้องไปดูตัวจริงสักหน่อยครับผมว่าถ้าหากเปิดตัวแล้วทาง Toyota Motor ประเทศไทยไม่พลาดอย่างแน่นอนครับที่จะเอา Alphard เข้ามาโชว์ตัวในงานนี้ครับ